หนวดพี่เนี่ยมัน ขึ้นเร็วเหลือเกินนะเนี่ยนะนี่กูเพิ่งโกนก่อนปีใหม่เองนะ นี่มึงมาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหไอสัตว์นะลองคิดสภาพตอนกูไม่มีหนวดเลย ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่พอเปิดมือมาเท่านั้นแหละ อืม ส้นตีนมากอะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลีกฮะวันนี้นะครับรายการดีรายการเดิมนะครับ hon random ซีดีนะฮะมากับเวลาที่ <laughs> ไอ้เหี้ยเวลาสวยนะครับห้าห้าห้า ห้าโมงนะครับไม่ใช่ตีห้านะครับผมที่ผายถ้าตีห้าเนี่ยเสียงกูคงไม่ร่าเริงขนาดนี้นะฮะก่อวันนี้นะครับผมคนมันก็น่าจะ on เยอะกันนั่นแหละนะเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะโหเด็กๆนี่แบบกรูกันเข้าร้านเกมกันเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันสักกลางๆหน่อยละกันนะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ ห้านะครับผมแหมไหนๆมันก็ห้าห้าเนาะเราก็นับห้าไปเลยนะครับผมจังหวะนี้กดไหม แหมไม่กดนะครับผมอ่ะมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเปิดคลิปมาเลขสวยๆไม่ชอบไอเด็กนี่กดไปไอเฮียลบถูกไหมอ่ะลบถูกเดี๋ยวเรามาบนบนนิดนึงนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมมาคนที่สองฮะกดไปแล้วรับเลยโอ้โหคนนี้นี่แบบว่าลิกกูรอมึงอยู่เลยนะฮะกดปุ๊บคืนรับเลยยังโคตรเร็วเข้ามาสู่ตัวเกมนะฮะเล่นมาเป็นฮีโร่อย่างมูนควินนะครับผมจังหวะขึ้นบ้านนะอ้าวไอ้เหี้ยตายเปิดคลิปเลยนะครับผมและตอนนี้ทีมเราโดนไล่ยิงฟินยิงฟรีเดี๋ยวอวตารอะไรวะนะฟิน <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเท่สัตว์เนี่ยผมและทีมเราฮะตายกันไปถึงสามตายไปสี่เนี่ยพี่กบบอกอ้าวเพื่อนเพื่อนตายกันหมดทีมแล้วเหรอฮะโอ้โห นี่มันบังเอิญเรื่องอะไรฮะ ห้าห้าห้าพอดีเลยฮะ ดีครับพี่ดิ๊กหวัดดีครับผม เฮ้ย วันนี้นี่ โห ใบหวยนะเนี่ยเฮ้ยอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นนะโหนี่คือความสุดยอดของรายการเราจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฮีโร่กันหน่อยละกันนะฮะในเรื่องของฮีโร่เดี๋ยวก่อนโอ้โหลงลิ้นเลยฮะพี่เนี่ยชอบ burn นั่นแหละเรียบร้อยผมปอเป็ดกูแตกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฮีโร่กันนิดนึงนะครับในเรื่องของฮีโร่เนี่ยนะฮะโอ้โหผมว่าทีมเราเนี่ยมันจัดจ้านมากเลยนะเออ skill หนักนะครับตีหนักนะฮะแต่ขาดตัวยืนนะครับผมไม่มีตัวไหนเข้าข่ายตัวยืนได้เลยนะครับนอกจากเป๊ปนะเออนะครับอย่างน้อยมีกระทาฟ้าอาจจะ ถึงนิดนึงไงเออมี steam boots ด้วยนะครับผมส่วนไอ้แฮมเมอร์เนี่ยไม่ต้องไปคุยกับมันที่ผายเนี่ยผมไอเทมบวก strength เนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับผมส่วนที่นู้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะสมประกอบนะเออตัวยิงฟรีมีตัวตีใกล้มีนะครับตัว skill ตัวแท้งโอ้โหมีครบเลยนะครับผมซึ่งน่าจับตามองมากนะในเกมนี้นะฮะก็พี่มูลผมรู้สึกว่าพี่แกเดินมาลึกเกินไปหรือเปล่านะฮะโอ้โหเดินมาวอร์ดคนเดียวเลยนะครับผมนะที่ผายเอาวอร์ดยังไม่มาด้วยนะเออแล้วก็แวะมาฟาร์ม creep เขาด้วยนะฮะระวังนะเขาหายหมดแบบอย่างนี้มึงมีโอกาสโดนนะ โอ้ยแม่งมาโคตรน่ากลัวอ๋อทีมเราจะเอาคองเขานะครับเหลืออีกสิบเจ็ดวินะครับผมก็โอ้โห เมื่อกี้นี่คือเดินทับบอร์ดเลยนะโอ้โหวอร์ดบอยเฮียกูหายใจไม่ออกให้เฮียมึงทับกูนะฮะพี่แฮมเมอร์ของเราเนี่ยครับผมจะแวะด้านล่างนะครับผมว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงมากเลยนะแฮมเมอร์บอกให้กูมีแวะเพื่อนไอ้กูแวะไปซ้อนได้นะฮะซึ่งทีมเขาจะฆ่ามึงก่อนไงเพื่อนเข้าใจไหมซึ่งแน่นอนนะครับต่อให้เราฆ่าของได้ตอนนี้เนี่ยเราก็คงไม่ได้ buff ตีป้อมแล้วนะครับเพราะว่ามันจะต้องเอาในเวลาที่กำหนดเท่านั้นเอาเอาเอาเดี๋ยวก่อนนะใครโดนว่านั่นนั่นโซติดหรือเปล่าฮะคนมีชังกะเทสนะครับผมเอาละอ่ะเอาเดี๋ยวเป๊ปกูโดนค่ะเป๊ปกูโดนมูนควีนบอกเฮ้ยมึงรู้จักกูหรือเปล่าอวตารกูทีมเราก็เห็นพ้องต้องกันฮะเฮ้ยต้องเอาของละนะครับผมแฮมเมอร์ก็เหมือนจะรู้ตัวแล้วนะครับว่าเฮ้ยถ้าทีมมันขาดเราไปเนี่ยเฮ้ยมันก็อาจจะไม่ไหวหรือเปล่าเออนะฮะแฮมเมอร์มาแล้วอ้าวแซนก็มาเหมือนกันนะแซนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ละอ๋อนี่ตัวปลอมนะครับชิบหายกูก็นึกว่าตัวจริงเนี่ยถ้าเอาตัวจริงมานี่จบโอ้แฮมเมอร์จ๋าไอ้ชิบหายตัวปลอมมึงก็จะ stun เหรอ ไอ้ยังไม่โคตรเถื่อนเลยนะครับผมและผมว่านะฮะทีมเขาไม่น่าจะยอมนะฟินเดินมาลึกขนาดนี้นะครับผมเอาละฮะต้องมาจับตามองช็อตนี้ให้ดีนะครับผมคือถ้าทีมนู้นพลาดนะฮะตายยกทีมเนี่ยผมว่าคงคอนแล้วล่ะนะต่อให้ไม่คอนเนี่ยก็คงจะเป็น mega creep นะฮะและแซนเวครับผมกด ulti ลงมาไม่รู้ลงใครเหมือนกันฮะตอนนี้เหมือนจะไม่ลงนะฮะเหมือนแค่สร้างความปั่นป่วนเฉยๆเอ้าโซติชาร์จมาครับผมวิ่งโซติดฮะมาแล้วครับผมเอ้ามูนควีนตายครับผมไอ้เหี้ยตายตอนไหนวะเนี่ยแม่ง บี เค บี ยังไม่ทันกดแล้วผมทีมเราตายกันไปสามแล้วฮะตอนนี้ทีมเขาตายไปหนึ่งเท่าอ้าวเป็นแฮตทริกไปนะผมทางด้านของป๊อปเป็ดเอ้ากดเขียวงี้หวานสิฮะหวานหมูหวานหมาหวานกาหวานไก่เลยนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยผมว่าไม่น่ารอดนะครับผมโอ้ทีมกูโหวตคอนเลยเนี่ยมึงใจเย็นๆก่อนนะโอ้โหเป๊ปหัวร้อนนะครับผมเป๊ปบอกว่ามึงปะไม่เล่นแล้วนะครับเกมนี้ตายเก้าตัวนะสกอร์ไม่สวยครับผมเออนะซึ่งถ้ามึงคอนนี่คือมึงโคตรโง่ผมพูดตรงๆผมนี่แดกน้ำเลยนะวันนี้เรามาหรูนิดนึงมาเป็นน้ำอัดลมนะครับนานๆทีกินนะขอมูนควีนของเรานะผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยมันอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นเร็วไปหมดนะผมยังมองไม่ทันเลยว่ามูลตายได้ยังไงเนี่ยครับของกันแน่นขนาดนี้เนี่ยไม่ควรจะตายเร็วขนาดนั้นเอาวะตอนนี้ขึ้นบ้านกันมาก่อนครับผมทีมนู้นกดกันบ้านมาฟินเอาแล้วฮะโอ้ไปเปิดไปได้สวยครับผมแต่ว่าแซนเวก็ ulti ลงมาเช่นกันครับผมแม็กมัดโดนซันเข้าไปตอนนี้แซนแซนไม่น่ารอดครับผมตายไปก่อนศพแรกนะฮะมังกี้ฮะพยายามจะเล่นลิ้นครับผมมีการ stun ฟินไปแล้วอ้าวป๊อปเปครับผมเก็บไปได้หนึ่งฮะแต่นะครับบาแหลกครับผมขอหน่อยแล้วกันตายไม่ตายไม่รู้แต่อ้าวเรียบร้อยครับทีมเรามันมันเหมือนรอซ้อนเกินไปมีแค่มูลกูไอ้เหี้ยตีป้อมอ่ะชิบหายนะฮะที่เขาตายไปสองครับทีมเราก็ตายไปสองเช่นกันนะครับผมเอาแล้วป๊อปเป็ดนี่โอ้โหยืนแบบมึงจะเรียกแนวหลังหรือแนวหน้าเลยเนี่ยแบบเนี้ยชิบหายคือยืนแบบโคตรแหลมนะฮะแต่ไม่มีใครฆ่าเขาได้เลยเนี่ยน่าแปลกใจนะฮะโอ้แล้วมาเป็นทาคอนด้วยนะตีทีนี้สะดุ้งกันแน่นอนเหมือนทีมเราเนี่ยมันเป็นอารมณ์ตัวซ้อนหมดเลยนะครับนะก็แบบไม่มีใครกล้าเปิดนะครับผมเป๊ปก็เปิดไปสวยก็จริงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่า ก็อย่างที่เห็นก็ยังถือว่าเป็น war ที่โอเคนะครับเมื่อกี้นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ barrack กลางเข้ามาแบบสมบูรณ์เลยอ้าวเลนบนนะฮะแซนเวดฮะฟาร์มลึกคนเดียวแบบนี้นะครับผมก็ผมว่ามูลคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะโซโล่ได้นะออกเขาปาทรายไว้รอเลยนะครับแบบว่าเฮ้ยเผื่อมีใครมา gank ไงเออนะฮะเอาและวิ่งออกมาครับผมเจอครีปฮะครีปบอกเฮ้ยหวัดดีเพื่อนก็ผมว่าถ้าเราได้วิงโบเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะเออเหลืออีกประมาณประมาณพันหนึ่งอ่ะเออประมาณพันหนึ่งก็ได้ละก็น่าจะต้องรอมูลได้วิ่งโบก่อนแล้วฮะถึงจะออได้นะครับไม่อย่างนั้นออไปเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเอาก็ได้เนี่ยเพราะวอลหลังๆเนี่ยเท่าที่สังเกตเนี่ยเหมือนทีมเราจะแพ้มาทั้งสองรอบเลยของทีมเราเกิดพอดีนะฮะก็จัดไปอย่าให้เสียนะครับผมซึ่งแน่นอนนะทีมเราก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับผมแหมถ้าแซนเวดลงมาเนี่ยผมว่าลิงนี่มีสะดุ้งนะโอ้นะฮะเลือดนี่เหลือกระจึงเดียวเอาเลนบนว่ายังไงวะปอเป็ดฮะแวะมาฟาร์มเลนบนกันหน่อยนะดูสิฮะว่าปอเป็ดเขาจะหิวหรือเปล่าโอ้โหมึงมาขนาดนี้เขาก็รู้แล้วชิบหายเขาอาจจะแบบหันมาฆ่ามาโซโล่มูลก็ได้ไงเออเราก็ช่วยซ้อนกันนั่นนั่นนั่นมันมันไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ยเออเมื่อกี้ผมว่ามันรอเข้ามูลอยู่นะแต่กบมาพอดีนะครับผมชิบหายเสียแผนหมดโอ้จังหวะนี้บิงเข้ามากดดันนะเรียบร้อยเห็นช่วงนี้เนี่ยฮอนเขาปรับใหม่ปะไอ้ที่แบบว่าถ้ามันกดดันแล้วมันจะไม่เห็นตัวในป่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่เคยเห็นคนพูดมาอยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เราก็ได้มันเป็นบิงโบเรียบร้อยแล้วนะฮะบอกได้เลยว่าสวยงามเนี่ยแต่มันจะไม่สวยถ้ามึงโดนเปิดก่อนนะเออนะคือของยังไม่ทันมาถึงตัวเลยนะพี่กูออแล้วนะครับผมเอาจังหวะนี้แฮมเมอร์กูบิงไปโคตรห้าวแล้วครับผมโดนเปิดเข้ามาฮะแยกล่างหน่อยไหมกดแยกมานะครับผมโอ้ยโซตีฮะเปิดว่าวแต่ตอนนี้เหมือนจะมีการบิงลงลิ้นเนี่ยผมแต่โดน stun เข้าไปครับผมฟินจุดปลุกเข้ามาฮะตอนนี้ครับผมกด stun เอาแต่เหมือนจะโดนล่วงหลังเฮ้ยนั่นมันแซนตัวจริงเอาแล้วชิบหายแล้ว บี เค บี หน่อยไหม บี เค บี ก่อนโอ้ยไม่ต้อง บี เค บี แล้วจ้ายิงธรรมดาก็พอครับผมโซตีชาร์จยัดหน้ามานะผมและไม่น่ารอดครับมูลคุยครับผมแม็กมัด ulti เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยตีไหวอยู่ตีอยู่ตีไหวโอ้โหมูลควีนกู ถ้าได้กดชังเกอร์เฮดตั้งแต่ตอนโซชาร์จเนี่ยผมว่าน่าจะชนะนะเออนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยให้เป็นการ genocide ไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมฟินพิสูจน์ฮะเก็บยกทีมนะครับผมไปตายให้นอนขึ้นตัวนะฮะแต่ก็คงวิ่งมาตีป้อมไม่ไหวนะครับฟินนะครับก็คงต้องกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยเอาจริงมันก็ตายกันต่างช่วงเวลานะมังกี้เหมือนจะตายไปก่อนนะไม่รู้ตายตอนไหนเหมือนกันนะฮะโอเคผมนี่แดกน้ำอีกรอบหนึ่งไงแซดก็ดูจากสไตล์การเล่นของพี่มูนของเราแล้วเนี่ยนะครับผมว่าไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยควรจะขึ้นเป็นดูดใหญ่ทันทีเลยนะคือพี่แกเนี่ยเน้นยืนบวกไปเลยนะครับยืนแช่เลยยืนยิงไปเลยแบบเนี้ยนะครับผมว่าถ้ามีดูดใหญ่เนี่ยน่าจะสู้ได้ทุกคนเลยนะเออนะแต่ถ้าเป็นผมนะผมผมจะขึ้น walk นะครับผมเพราะว่ามันจะพลิ้วนะครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยคงไม่มีเวลามานั่งกด walk แล้วเดินหนีเดินเข้าอะไรแบบนี้หรอกนะครับก็คงต้องออกเป็นดูดใหญ่น่าจะเหมาะที่สุดกับสไตล์การเล่นแบบเนี้ยอ่าแวะมาดันคลิปกันหน่อยเนี่ยครับผมมูนคุยนี่เป็นตัวหนึ่งที่ฟาร์มค่อนข้างเร็วมากนะถ้าเข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วนะครับผมต้นเกมเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะถ้าไม่มีดูดเลือดอ้าวของทีมนู้นเกิดพอดีนะฮะจังหวะนี้ทีมเราจัดไปหรือเปล่าเนี่ยน่าจะต้องจัดแหละนะครับผมแต่ว่าพี่กบของเราเนี่ยมีทาวะไม่มีนะฮะเอาแล้วครับแบบนี้นะฮะถ้าทีมเขามาวอเนี่ยคือมันจะเป็นการวอสี่ห้านะซึ่งมันไม่ไหวนะครับผมตอนนี้ถ้าแซนเวกกด ulti มานะคือเสียหมดเลยนะฮะเอาเฮ้ยเหมือนมันจะเอาว่ะเหมือนมันจะเฮียลางปลอมไอสัตว์ที่หาย นะทีมเราก็คงต้องถอยละฮะโอ้ยแต่มันมีคนอยากจะเอานะครับผมและกบอยู่นู่นนะกบไม่มีเท้าวาร์ปด้วยนะต่อให้เท้าวาร์ปตรงนี้ก็อาจจะไม่ทันนะผมและซึ่งแน่นอนนะทีมเขาวอร์ดนะผมตอนนี้มูนควีนฮะกดช้างอาเทสก่อนไหมกดตอนนี้มันจะทันหรือเปล่าเอ้าเรียบร้อยเก็บปั๊บเป็ดไปได้ฟินยืนยิงฟรีมาก position ค่อนข้างสวยนะครับผมโอ้โหโซติสยัด ulti มานะและจะวัดกับแซนเวดละครับนี่ไงวิงโบวิงโบไอสัตว์กวนตีนนะครับผมทีมเขาตายไปหนึ่งทีมเราตายไปสามนะฮะอ๋อพี่กบเราจะตุยนี่ครับก็แน่นอนนะผมว่าทีมเขาก็น่าจะต้อง warp กลับไปกันนะครับผมหรือไม่แน่ก็อาจจะมีกันบ้านด้วยนะครับผมโอ้และตอนนี้ฮะแม็กมัดครับผมเรียกได้ว่าแวะมากันบ้านหน่อยนะฮะเออทะลึ่งอ่ะอย่าไปยุ่งนะครับผมและก็เรียบร้อยฮะคองตายผมรู้สึกว่าการตัดสินใจออเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเป็นการตัดสินใจที่พลาดมากนะครับผมเพราะว่าทีมเขาอยู่กันห้านะครับทีมเรามันสี่ตัวนะครับด้วยจำนวนมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันไม่ไหวนะครับผมก็บอกไอ้มึงเอาไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูตุ๋ยเองนะนั่นมันบ้านเขานะไอ้เหี้ยเขาก็ต้องมี warp กลับบ้านสิฮะใช่ไหม โอ้นะฮะแต่ก็นั่นแหละครับต่างคนต่างมุมมองนะผมก็ไม่สามารถ confirm อะไรได้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะออกขวานสเต็งแบบนี้นะครับผมก็น่าจะต้องเป็นดูดใหญ่แน่นอนก็พี่มูดของเราเนี่ยก็ผมว่าน่าจะต้องการ item เยอะนะครับถ้ายังคงเล่นแบบนี้นะคือพี่แกกดชังคนี้ช้าไปนะครับผมแล้วคือด้วยความที่ item มันแบบนะมันมันคือยืนบวกกันนะแล้วทีมมันดูไม่เอื้อยังไงก็ไม่รู้นี่ครับผมแล้วเดี๋ยวนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาฟาร์มตรงนี้เลยเหรอโอ้ ใจกล้ามากนะฮะ อือหือมาใจแม่งได้จริงๆนะเออถ้าฟาร์มลึกไปอีกนิดนึงเนี่ยโหทีมเขารอมาต้อนรับกันเต็มที่อยู่แล้วนะฮะไปครับผมตอนนี้วิ่งเข้ามาในป่ากดอายมานะฮะแวะมาดิสบอร์ดกันหน่อยไหมแต่ทีมเขาอยู่ตรงนี้กันเยอะนะฮะระวังนะฮะแอมเมอร์มาซ้อนไม่ได้นะครับท้าวาร์ปก็ไม่มีครับผมตอนนี้เปิดเข้ามาแล้วเปิดมาแล้วมาโอ้โอ้ พ่อมึงตีแรงจังละฮะตอนนี้ผมโซติดครับผมเข้ามา stun ฮะและก็โดนด้วยครับผมกดชังกระเทหรือเปล่ากดไหมไม่กดเอากดแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะดูดใหญ่มานะครับผมกดดูดใหญ่สวนฮะดูดใหญ่ดูด ต้องดูดแล้วไม่ดูดหันไปดูดไม่โอ้เป็น immortal นะท่านน้องฟินนี่ครับผมและแฮมเมอร์สตองครับผมพยายามจะตุ๋ยล่างนะฮะแม่ผมว่าแต่ก็นั่นแหละฮะถ้าสวนมันก็อาจจะตายก็ได้นะครับผมตอนนี้พี่แฮมเมอร์กูที่หัวป้อมยับยับไปนะครับผมทีมเขาก็ warp กลับบ้านนะฮะนี่ไงเอาป่ะแฮมเมอร์บอกกูไม่กลางเหมือนกบหรอกและก็เรียบร้อยฮะแม้แต่คิวยังเอาได้นะแม่คีปเจ้ากรรมนะครับผมก็สามารถเก็บทางนั้นของโซติดไปได้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่าฮะวอนี้นะครับผมก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะแวะทอเลือดป้อมเข้าไปได้ หนึ่งนะสำหรับเลนล่างนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของทีมเราถึงสามคนด้วยกันนะซึ่งสามคนนี่หมายถึงอะไรนะครับหมายถึง item ของทีมนู้นที่จะเพิ่มมากขึ้นนะและวอต่อไปเราจะลำบากขึ้นนั่นเองนะครับผมคือการตายโดยที่ไม่จำเป็นเนี่ยผมว่าอย่าไปตายเลยดีกว่านะเออคือแต่ถ้าตายกันแล้วได้บาแลกมาสักทางอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะผมนี่แดกน้ำเลยฟาดเอาละครับตอนนี้คลิปเนี่ยเริ่มดันมาถึงฝั่งเราแล้วนะฮะผมว่าต่อไปเนี่ยทีมนู้นก็คงจะเริ่มออแล้วล่ะนะฮะและตอนนี้คองเราก็เกิดมันเป็นที่เรียบร้อยละนะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าทีมเขาจะปล่อยคองตัวนี้หรือเปล่านะฮะก็ถ้าปล่อยนะครับผมก็ เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวมันก็รอทีมเราออกไปแล้วทีมเราก็ออกพลาดแล้วมันก็จะ อึงอึงมึนมึนอะไรกันแถวเนี้ยนะครับผมนะแต่ก็ไม่แน่นะถ้าทีมเขาเนี่ยตัดสินใจมาเอาคองเราเนี่ยผมว่าเกมน่าจะมันขึ้นก็ได้นะฮะจริงๆแค่นี้ก็มันแล้วนะครับมันแบบว่ามันจะพลิกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผมอ้าวทีมกูก็ไม่รอช้าครับผมจัดคองตัวนี้มานะฮะและทีมเขาอยู่เลนกลางนะครับโซติสฮะเอาฮะโอ้แม็กมัดอยู่บนก็คงไม่น่าจะมีการเข้ากันแล้วมั้งนะครับทีมเขาก็คงจะปล่อยคองนั่นแหละฮะตอนนี้นะฮะมึงจะเล่นแผนเดิมอีกแล้วเหรอครับที่ผายคือมึงมั่นใจกับกบมึงมากเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยพี่กบกูท้า warp ก็ยังไม่ warp อยู่ดีโอ้แต่พี่แกมีเดียนตินะเออนะฮะคือถ้าเด็กขึ้นป้อมไปสักกิวสักหน่อยเนี่ยนะฮะผมว่าป้อมล่างน่าจะแตกได้นะผมแล้ววิ่งมาแบบนี้เจอแล้วเขาน่าจะเห็นเราแล้วนะครับผมไปจะเอาไหมเพปนะฮะมาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีท้า warp นะฮะต่อให้ warp มาได้ผมว่าก็ไม่ทันนะถ้าเมื่อกี้เราโดนเปิดทีมเขาก็หายกันหมดแล้วตอนนี้ครับผมเพเบิลโดนเปิดมาอยู่นะฮะเอาแล้วถ้าเราข้ามป๊อปเป็ดตรงนี้ได้กดดัสเข้ามาไม่เจอครับผมแต่ทีมเราเหมือนจะเจอฮะป๊อปเป็ดครับผมวิ่งหนีเอาตัวรอดแม็กมัดพยายามมาซ้อนนะผมโอ้ทีมกูมากันโอ้โหหมดตี้ มากันสี่ตัวครับผมและอย่าลืมนะทีมเขาก็มาครับผมตอนนี้แม็กมัดฮะมาแล้วครับผมกดชังเลหนีไปแล้วทางด้านของอ่าชื่ออะไรนะปั๊บเป็ดครับผมเอาแซนเบดลงมาฮะเอาพี่กูงงเอาไอ้เหี้ยกูโดนลงนี่หว่าและโซติดมาอย่าง บี เค บี ครับผม บี เค บี ฮะกดมากดดูดใหญ่ยืนสวนยืนสู้มาอยู่นะฮะแต่จะไหวไหมไหวหรือเปล่าอย่าลืมเขาอยู่กันเยอะขนาดนี้ไม่ต้องหันไป stun แล้วครับผมเรียบร้อยฮะแหมนะครับผมทีมเราตายกันไปถึงสองตัวครับผมเพเบิลเข้ามาและก็เก็บโซติดได้ด้วยสวยมากๆนะครับผมพี่กบกูฮะบอกว่าเกมนี้เนี่ยไว้ใจพี่นะครับเรื่องตุ๋ยป้อมเนี่ยพี่เซียนโอ้นะฮะรี ulti ด้วยนะครับผมซึ่งไอไอเสาเนี่ยมันตีแต่ creep อะฮะมันไม่ตีป้อมไอชิบหายนะครับผมอ้าวแล้วป๊อปเป็ดบอกเฮ้ยเฮ้ยพี่นี่ถึงก็ต้อง buyback โอฟินกูก็ buy มาเหมือนกันอีกเหี้ยใคร buy มาบ้างวะเนี่ยไอสัตว์นะครับ buy มาถึงสองตัวเลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆนะเอ้ยเหมือนแฮมเมอร์จะเคย buy ด้วยนะเออไม่แน่ใจว่า buy ตอนไหนเหมือนกันอ้าวแล้วบัลแหลกแม่งแตกเฉยนะครับผมและแฮมเมอร์ฮะ buyback มาไหวหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับก็วอนี้ผมถือว่าเราก็ได้เปรียบนะฮะเพราะว่าเราได้บัลแหลกนะฮะนิดนึงก็ยังดีนะโอ้นะคราวนี้เนี่ยเราก็สามารถออบนได้แบบสบายใจเลยนะครับผมไม่ต้องตุ๋ยแล้วมั้งไอ้เหี้ยคือถ้าจะตุ๋ยตอนนี้เนี่ยอ้าว
ตายแอดแลดสองเลย
แตกเลยก็สถานการณ์ในเกมตอนนี้นะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องป้อมนะครับผมกล้าพูดนะว่าทีมเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับผมแต่ว่าในเรื่อง war เนี่ยผมไม่แน่ใจนะยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมเพราะยังไม่ค่อยเห็น full fight เท่าไหร่นะครับถ้า full fight เนี่ยก็อาจจะ confirm ได้นะครับผมแต่ว่าทีมเรามันก็ต้องเล่นแนวนี้ไหมเออมูนควีนกบอะไรแบบเนี้ยมันก็ตุยตุยหน่อยนะครับผมดีนะไม่มี Scrap ไม่มี Keeper ด้วยนะครับผมที่หมายพวกนี้นี่ดันแหลกเลยนะฮะเอาผีอีกตัวหนึ่งไอดีไฟเลอร์ที่หมายคือมันก็ จัดทีมตุ๋ยแบบนั้นอ่ะก็ทีมนู้นก็คงไม่กล้าออหรอกครับเจอทีมแบบนี้เข้าไปก็ขึ้นมาเป็น Assassin เชานะผมว่ามันแอบไม่เหมาะกับพี่แกไปหน่อยไหมเออแต่ก็นั่นแหละนะครับถ้ามันได้กดแล้วมันได้หนีจริงๆเนี่ยนะผมว่ามันก็โอเคนะเออมันก็ได้ทั้งหนีได้ทั้งไล่นั่นแหละวอล์กนะครับผมแต่ผมว่าสำหรับคนที่เล่นแบบพี่แกนะผมว่า ฟอร์ดวูฟไปเลยนะครับผมคือมันจะดีมากๆนะครับยืนยิงฟรีไปเลยนะครับ boost เลือดขึ้นไปอีกนะฮะเลือดนี่น่าจะ สามพัน บวกๆเลยนะโอ้นะครับผมก็น่าจะตายยากหน่อยนะครับผมและแถมยิง slow ด้วยเรื่อง speed ในการยิงเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับผมมีทั้งวิงโบนะครับมีทั้งแยกล่างนะครับผมนะซึ่งถ้ามีเกจยูโรอีกมันก็ดีแหละนะแต่ โหพี่แกเนี่ยเหมาะกับการเล่นแบบยืนยิงไปเลยอ่ะคือพี่แกแบบแม่งยืนแบบไม่สนใจโลกเลยเว้ยยิง ได้ไม่ได้วัดกันอีกทีนะผมซึ่งทีมเรานะฮะเหมือนจะเล่นสกปรกนิดหน่อยนะครับผมว้าไปล่างนะแต่ปล่อยให้พี่มูเรามาดันบนกับเพปนะครับผมให้เพปมาคอยอารักขาให้นะครับอ่าทีมนู้นฮะก็จะตกหลุมหรือเปล่าอ้าวแซนเวดกด ulti มาได้ฉลาดนะครับเช็คมาก่อนนะครับผมเห็นเราอยู่บนกันสองนะแต่เหมือนเขาจะวอลล่าตอนนี้ฮะทีมเราต้องเอาอ้าวฟินตายนะฮะเอาสวยครับผมมูลฮะเหลาป้อมมันเลยครับแบบนี้ไม่ต้องวอลแล้วครับออกของมาแทบตายแต่ว่านะครับผมเอาป๊อปเป็ดมาและก็เรียบร้อยนะครับผมปอมไอ้เขียวฮะโดนซ้ำแล้วฟิน buyback มาไม่ทันแล้วครับเอา บี เค บี ไม่โกรธครับผมและตายฮะ มีทั้งดูดใหญ่มีทั้ง บี เค บี ยัดแค่นะครับไม่ได้กดสักอันเลยเนี่ยเพราะงี้ไงกูเลยบอกว่ามันควรจะออกฟอร์ดวูฟมากกว่านะฮะคือออกวอล์กมาเนี่ยกูยังไม่รู้เลยมึงไปกดตอนไหนสัตว์แต่มันกดแล้วนะเมื่อกี้นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอีกแหละนะครับเพราะเราก็ได้บัลแลกได้ป้อมเขาอีก ตอนนี้ครับทีมนู้นฮะป้อมนี่เริ่มหลงเหลงกันไปทุกทีแล้วนะครับผมก็ผมว่าถ้าทำอย่างเมื่อกี้สักครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็พังป้อมบนได้แล้วคราวนี้โถมไปล่างหมดเลยเนี่ยผมว่ายังไงก็ชนะครับเหมือนเกมนี้เนี่ย carry ตีไกลของเขาเนี่ยค่อนข้าง โอ พี มากนะครับท่านของป๊อปเป็ดกับฟินนะครับผมคือได้ยิงทีนี้โหเละนะครับโอ้จิบหายแล้วนะฮะทีมเรามาสายนี้แล้วฮะคือมาก็ต้องมาให้สุดนะครับผมซึ่งนกมีสมองฮะแต่ว่านกไม่มี puzzle box นะครับผมมันจะวาร์ปไปได้เหรอ เออ ไม่รู้นะครับผมก็อาจจะต้องรอกันต่อไปฮะ ยังไงไม่ทราบครับผม ทีมเราฮะ เหมือนจะวอลมาแล้วโซติครับผม กดชังกันเฮดวิ่งเข้ามาเลยครับผม แฮมเมอร์บอกกูก็มีเหมือนกัน กดวอลเข้ามา stun เข้าไป ไป ยิง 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 โดนยิงมาอยู่ ไป ยังไงฮะ ชังกันเฮดกดไหมกดแยกล่างมา ชังกันเฮดครับผม กดเข้ามาแล้วครับผม ตอนนี้ฮะ กด ulti ดูดใหญ่ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ตัวแทง ตัวอะไรก็ช่าง ตอนนี้กูไม่สนใจครับผม และทีมกูอยู่ไหนหมดฮะ โอ้โหมูลควีนตายครับผมไม่รอดฮะ แต่ลิงก็สามารถเก็บไว้ได้ แต่ตัวเองก็ตายเช่นกันครับผม โอ้พี่กบกูวาง ulti ไว้หน้าบ้านนั้น แล้วก็ยิงป้อมแตกมาครับผม ตอนนี้เหลือแค่บาแหลกบนเท่านั้นนะครับพี่กบกูนี่รีบว้ามาตุ๋ยเลยจิ๊บหายทีมึงแม่ง ไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นรีเจียนนี่กูหัวร้อนตายเลยนะแบบเนี้ยป่าพี่กบกูฮะ ตอนนี้อยู่บนเนียนๆฮะ มี ulti หรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะแต่ก็แวะมาตีเฉยๆธรรมดาธรรมดานั่นแหละนะครับผมและทีมนู้นไม่รอนะครับ ตอนนี้ฮะ มึงตุ๋ยกูชนกูทนไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ต้องเอาป้อมแล้วโอ้โหแล้วจะเอาสองทางพร้อมกันเลยเนี่ยฮะ มูนควีนมี buyback นะครับผมลิงไม่มีแฮมเมอร์ไม่มีนะครับผมต่อให้ buy มาก็ไม่น่าไหวนะครับผมว่ากบตัดสินใจพลาดนะครับผมที่จะไปตุ๋ยป้อมเขาอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่มี ulti อยู่แล้วนะครับผมไปทีธรรมดาคงไม่แตกนะครับผมและตอนนี้ฮะเอาเพปกูแตกฮะเป๊ปมี buy ไหมเป๊ปไม่น่ามีนะ โอ้และทีมนู้นฮะกะเอ็นเลยนะครับทิพหายแล้วครับสวยแล้วมึงเฮ้ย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 แบบนี้ไม่โอเคครับผมแฮมเมอร์เกิดเข้ามาแล้วฮะโอ้โซติสกูฮิฮิ มาวะแฮมเมอร์วัดหน่อยไหมมูนควีนวิ่งมาทีมเราเข้ากันทีละคนแบบนี้ไม่โอเคเลยนะครับผมทีมดูดหลอกมึงอยากจะได้ mega creep ก็เอาไปแต่กูขอเอ็นแล้วกันครับผมมูนควีนวิ่งเข้ามาฮะกด บี เค บี หน่อยไหมกดหน่อยไหมอ้าวอ้าวตายครับผมจิบหายแล้วฮะป้อมแตกครับผมมึงได้ mega creep มึงได้ไปแต่กูเอ็นบ้านฮะ
มาห้าข้าก็ตบเรียบ
โอ้เกมนี้โคตรโคตรพลิกอะ โคตรแบบแม่งพลิกมากๆโอ้สุดยอดมากๆนะเกมนี้โอ้เล่นกันดีมาทั้งเกมนะครับตุ๋ยกันงามมาทั้งเกมนะครับผมแต่คงจะยึดติดในความ mega creep เกินไปนะทำให้ โอ้โห มันสุดจริงนะฮะโอเคครับผมก็กลายเป็นฟินนะครับที่ได้ เอ็ม วี พี ไปในเกมนี้ฮะก็สำหรับไอเทมนะครับผมที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะก็สามารถดูไว้ได้ฮะก็จบคลิปไปนะฮะเกมนี้นี่โห หลายอารมณ์หลายรสชาติจริงๆนะตอนแรกก็แอบหมั่นไส้เฮลบอลนะที่มึงไม่สู้เลยเหรอวะมึงตุ๋ยอย่างเดียวเลยนะฮะแต่ก็ แอบสะใจเล็กๆนะพอทีมนู้นชนะขึ้นมานะครับผมนะก็เพราะว่าเออผมรู้สึกว่าพี่มูลเลยเนี่ยมันมึนๆไปหน่อยนะเออบางจังหวะแบบนะมันพูดไม่ถูกจริงนะผมคงต้องให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยผมพูดแล้วนะเพราะว่าผมไม่รู้จะพูดเรียงคำพูดยังไงเหมือนกันนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราพลาดเนี่ยนะฮะก็คือว่าเราเนี่ยพยายามจะแบบโฟกัสเรื่อง mega creep มากเกินนะครับผมจนแบบบางทีเนี่ยผมว่าโกะเขาน่าจะ warp กลับมาได้นะแต่เขาไม่มานะครับเขาแบบทนอีกนิดนึงเพื่อนทนอีกนิดนึงนะฮะและมูลเมื่อกี้ไม่ buyback ด้วยนะครับผมและบวกกับที่ทีมเราเนี่ยเข้ากันไปทีละตัวนะครับโดยที่ไม่มี buyback ด้วยนะเออคือจริงๆปล่อยเขาตีไปเถอะนะครับแล้วก็รอเกิดกันมาเยอะๆค่อยบวกดีกว่านะแพ้ไม่แพ้ค่อยว่ากันนะแต่คือเข้าไปทีละตัวเนี่ยยังไงมันก็แพ้อยู่แล้ว ก็อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคิดยังไงนะครับลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ